ก็ทวีท่านทูตนะครับเข้ามาช่วย ที่อินโดครับที่มาเลเซีย นี่ก็ คุณสดุดีคุณวิชัยนี่ช่วยเชียร์เราครับช่วยเชียร์เราที่จอร์แดนนั่งเชียร์ด้วยกัน นี่ก็ทำอำลาพี่เชครับ
ต้องขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ทั้งที่อยู่ที่ UAE แล้วก็ที่เดินทางมาจากประเทศไทย ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ จะก้าวไปข้างหน้า จะไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย ถ้าไม่มีซึ่ง แรงเชียร์หรือเสียงเชียร์จากแฟนบอล มันคง เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย ต้อง หรือจำเป็นต้องมีแฟนบอล ก็ต้องขอขอบคุณ ครั้งหนึ่งนะครับ แทนทีมฟุตบอล ทีมชาติไทย ตัวผมเองในนามนายกสมาคมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน แล้ว ครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกที่เป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ วันข้างหน้า สมาคม พร้อมและก็ยินดีที่จะ ร่วมมือหรือให้การสนับสนุน กองเชียร์ของไทยที่ ไปเชียร์ฟุตบอลในต่างแดน ครับขอบคุณมากครับ
เป็นชมรมสตรีครับของเมืองอาเรน
โอเค นี่กับข้าวนี่ทำเองหรือว่า แล้วครับช่วยกันทำเหรออ๋อน่ารัก
เอาละครับ1 2 3กดไลค์นะครับ1 2 3
โอเค
เชิญที่เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ